สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม
ถ้าคุณ
ต้องเลือกครับ
ฤดูร้อนตลอดไปหรือ
ฤดูหนาวตลอดไปฤดูหนาวตลอดไปค่ะเพราะว่าทุกวันนี้คือร้อนตับจะแตกค่ะ
ฤดูหนาวตลอดไปค่ะถ้าฤดูร้อนตลอดไปก็คือประเทศไทยนี่แหละค่ะนั่งอยู่เนี่ยถ้าไม่เปิดพัดลมนี่คือเหงื่อไหลลงจากเชิงผมลงมาที่คอแล้วตอนนี้ก็คือตอนนี้ใต้ราวนมก็คือเต็มไปด้วยหยดเหงื่อค่ะ
งานหรือความรัก
งานอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเอาเงิน <laughs> คือเรารู้สึกว่าความรักกินไม่ได้แต่ว่าถ้าเราขาดงานขาดเงินอ่ะเราจะตายอะค่ะ
ใจอะอยากตอบรักแต่รู้เลยชีวิตจริงอะเลือกงาน
มีพลังพิเศษในการล่องหนหรือว่า teleport เฮ้ยเอาล่องหนดีกว่าถ้าเป๊กล่องหนได้เป๊กก็จะสามารถล่องหนไปบ้านคุณคุณได้แล้วก็ดูว่าคุณคุณมีทรัพย์สมบัติอะไรที่เป๊กจะขโมยมาได้หรือว่าคุณอาบน้ำอยู่เป๊กก็จะไปดูคุณได้ซ่อนอยู่ในผ้าม่านของคุณโดยที่คุณไม่รู้ว้าวมันต้องสนุกมากๆเลยแหละ
อุ้ย เงินหรือเวลา ผมเลือกเวลาครับเพราะว่าอยากใช้เวลานานๆสำรวจโลกครับผมนะเลือกเวลาครับ
ผมเลือกเวลาอยากกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่าง เงินใช้ไปเดี๋ยวก็หมดแต่เวลามันหาซื้อไม่ได้
เลือกเวลาค่ะเพราะตอนนี้มีเงินก็ไม่ได้มีความสุขกว่านี้ <laughs> ฉันว่าอยากได้เวลามากกว่าไปใช้เวลากับครอบครัว
เป็นนายแบบ
หรือเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
ผมก็ต้องเลือกเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ผมจะได้พิทักษ์โลก
เป็นซุปเปอร์ฮีโร่เพราะว่าเป็นนางแบบเป็นบ่อยแล้วเวลาแต่งหญิง เป็นซุปเปอร์ฮีโร่มันดูแบบเป็นไปไม่ได้ดีแต่ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยมันเท่มากแล้วมันก็รู้สึกแบบบินได้มันรู้สึกแบบสามารถทำอะไรได้หลายอย่างดูเพ้อฝันดี
มีปุ่มย้อนกลับในชีวิตหรือ
มีปุ่มหยุดชั่วคราวในชีวิตเอาย้อนดีกว่าย้อนไปก็ไปลองแก้นั่นแก้นี่อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเหมือนในหนังไหมที่แบบแก้อย่างนึงโอ้โห มันเปลี่ยนไปเป็นแบบ10 10 ร้อยร้อยอย่างอะไรเงี้ยอยากลอง test ดูครับ
มีปุ่มย้อนกลับในชีวิตครับผมจะย้อนกลับไปตอนที่ขึ้นเครื่องบินที่ผมไปเจอกับเมียของผมครับผมจะรีบไปให้ไวแล้วก็ไปรีบไปเจอกับเขา ให้ไวขึ้นครับ จะได้มีความสุขมากกว่านี้ครับ
สูญเสียอารมณ์ขันหรือ
สูญเสียแฟนคลับทั้งหมดไป
ทั้งหมด
เลือกยาก
นี่มันโคตร hardcore เลย
โอเคมันเป็นเกมเนาะต้องเลือกเนาะ
อ๋อ ทุกวันนี้แฟนคลับไม่มีนะคะที่เห็นว่าเป็นแฟนคลับที่แบบมาเชียร์กันบ้างนั่นคือ account ปลอมของดิฉันเองค่ะ
สูญเสียแฟนคลับทั้งหมดไปแต่เขาเป็นคนที่เขารักเรานี่
อุ้ยก็อยากให้มีคนรักอะทำยังไงดีอะ
ผมจะเลือกสูญเสียอารมณ์ขันนะครับผมถ้าสูญเสียแฟนคลับก็ผมจะไม่มีอาชีพนะครับ <laughs> ก็เลย ต้องเก็บอาชีพไว้ครับอาจจะเสียอารมณ์ขันแต่ว่าอาจจะทำอย่างอื่นก็ได้
แต่จริงๆนะหนูเสียความขันไปหนูก็ไม่มีแฟนคลับนะเพราะหนูรู้สึกว่าแฟนคลับของหนูเขาชอบความขันของหนูมันเป็นเสน่ห์เพราะฉะนั้นหนูเอาเก็บความขันไว้ค่ะ
อ่ะ ยอม
เสียแฟนคลับละกันเผื่ออารมณ์ขันมันจะทำให้เกิดด้อมใหม่แล้วกันเสียแฟนคลับก็ไม่ได้เสียแฟนด้อมนี่
รักทุกคนนะคะ แต่ฉันไม่สามารถสูญเสียความขำขันในชีวิตไปให้ฉันแบบมีความสุขได้ ฉันเลือกความขำขันในหัวใจค่ะ
จบแล้วนะคะกับเกมถ้าคุณต้องเลือก See you.